มาจ้า กินนำกัน ข้าวเหนียวก็เกือบสิเบิดล่ะ ครึ่งท้องครึ่งทางแล้วจั่งคิดพ้อพี่น้อง แซ่บค่ะ ส้มผัก หมดแล้ว หิวหลาย น้ำตกหมูสามชั้น บ่แม่นหมูสามชั้น น้ำตกเบคอน <coughs> เมนูแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่แซ่บเกินคาดพี่น้อง แล้วๆ อันนี้ก็ส้มผัก ก้านบรอกโคลีกับแครอท ส้มผัก ของข้าวเหนียวบ่ใส่ มันน้อย นี่ล่ะค่ะโสมหน้า แล้วแล้ว น้ำตกหมูสามชั้น หรือว่าน้ำตกเบคอนของยายออนนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวก็มีเขาบ่ใส่กล่อง อุ้ย อุ่นมาร้อนๆ มาเด้อจ้า ผู้ใดไกล ผักกะเบี้ยผักไป ไปปลูกไว้ในสวน จักผักหยังเกิดขึ้นเนี่ย คือบ่ได้ลงไร่ลงนา คือเขาติดมือเนาะบัดนี้ ลงเล่นดินเมื่อกี้นี่บ่ลงสวน บ่ต้องหั่นยากพี่น้อง เขาหั่นมาให้แล้วเรียบร้อย <coughs> ไผเข้ามาแล้วก็นั่งนำกันเลยเด้อค่ะ ถ้ามุมมามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สไตล์นี่มาแต่เกิดพี่น้องเอ้ย <coughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆ เมื่อวานนี้ยามมื้อเช้าฝนตก ฮอดเที่ยง ช่วงบ่ายมาแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดนิวซีแลนด์บ่แม่นของดีเด้อพี่น้อง ผิวไหม้ผิวเกรียมเลยเด้ แล้วก็เป็น <coughs> เป็นอีหยังก็เขาเอิ้นนั่นนั่น มะเร็งผิวหนังนะ ยามหน้าหนาวนี่ก็ห่อไว้ดีดี พอหน้าร้อนมาบ่พออาทิตย์ดอก เปลี่ยนสีปั๊บแป๊บ สีเดิมเข้ามาเลย แต่ว่าทางอื่นเพิ่นจักสิจั่งใดดอก เห็นได้ใจ ปานวาซาบิเลยพี่น้อง ว้าย <coughs> เกินคาด เกินคาด อืม เฮ็ดแล้วก็เลยมาฉลองก่อน ก่อนคนสั่งที่สิมา แล้วเขาเลิกงานแล้วเขาสิมากิน <coughs> หางเทื่อเขาก็มากับหมู่เขา กินกันหลายๆคน <coughs> อืม เอ้า อืม เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกก็ติดใจเลยพี่น้องเอ้ยคน แค่มาตัดเครื่องเอาโลดสบายสบาย เพราะว่าอยากกินหมูน้ำตกติดมัน น้ำตกหมูติดมันว่าซั่น เบคอนสดที่ซื้อมาเฮ็ดอาหารเช้า จัดไปซั่นตัว หมูมีแต่เนื้อเนาะ มันบ่มีติดมันบ่ได้ซื้อหมูอั่นสามชั้นมา โอ้ย ฝนลง ฝนคือสิมาแล้วเนาะบัดนี้ ผัก <coughs> ผักนี่ก็หินหินเข้ากันเข้ากันคือวาซาบิพี่น้องเอ้ย อืม อืม ได้ยินเสียงลมพี่น้องตึงๆอยู่ กินข้าวเหนียวก็ติดมือแท้บ่ อืม สิแล้ว เฮ็ดจั่งใดข้อยสิลดความอ้วนได้พี่น้อง ห้ามปากบ่ได้ <coughs> ห้ามใจตัวเองยังห้ามบ่ได้
Straight back into the middle of the green today. As pars are paramount right now.
Absolutely, you got to think to yourself, here with you here, standing on this tee, can I make three pars to finish this thing out? Don't have to do anything special.
He very well said his toughest shot will be the tee shot at the tee.
And he's gonna have to aim it near that penalty area.
Looking straight into the sun.
Not as much glare as there was yesterday, playing a five iron, he's taking his left.
Just a long way short. Flag some twenty-five paces on. The average proximity point. That's a long par three, remember. It only to play two hundred thirty-eight par threes, but they tuck the flags up. To Trevor's point, very hard to get over, especially if you've got the lead. So I see a lot of shots that are coming about a club, club and a half short.
Longest iron in the bag is three iron. This is a four. Not a big one. Not full trouble.
That is a long way away from the flag.
เบ้อ สุดยอด
Can't do that with bunker shots.
บอกคักเลยค่ะ
Four iron for a gander. It's a bit of a weighted four iron. Definitely arrows in his bag. It does hit a great shot, Jake.
Two one in the Oh, it does. Brilliant.
Things just got interesting.
Huge potential for changes here.
แห้งกินแห้งแซ่บ แห้งกินแห้งมัน บอกอะไร มันยาวมันยืดผู้น้อยคือว่าแห้งไหวเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ออนนี่ มีโอกาสก็สิกลับไป สิแวะไปทักทายไปอันนี้ กราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องอยู่ดอก แต่ว่าช่วงนี้ มันติดขัดเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ
Pretty secluded spot here, blank seventeen tee.
จั่งใดก็สิไปหาไป อันนี้คือเก่าหั่นละ เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อกับคลิปต่อไปกราบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
It's a really good one. It's again nice to play bunker spot.